ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษก็คือดาวพระอังคารนะครับ การที่ดาวตนุรักษ์ของคุณคืออังคาร โคจรไปอยู่ในเรือนกรกฎและแถมได้ที่ตำแหน่งที่เรียกว่าพักองศาแบบนี้ ก็เท่ากับว่าอิทธิพลของชีวิตของคุณนั้น จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าถดถอย มักจะหยิบจับหรือทำอะไรแล้ว มักจะมีรูปแบบของการติดติดขัดขัด อุปสรรคมักจะเกิดขึ้น และสิ่งที่สำคัญมันก็ทำให้ภาวะจิตใจคุณห่อเหี่ยว หรือรู้สึกว่าช่วงเวลานี้จะทำอะไรแล้ว มักจะไม่ได้ตามเป้าหมายสักเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งดาวอังคารเองนะครับจะทำการพักองศาเรื่อยๆ และสุดท้ายนะครับ เมื่อถึงเวลาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาที อังคารจะทำการโยกย้ายข้ามภพเรือนนะครับ ย้อนกลับไปเข้าไปสู่ในเรือนเมถุน ซึ่งนะครับในเรือนเมถุนตรงนี้ ถือว่าเป็นภพเรือนที่จะทำให้ดาวอังคารเองแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เพราะเนื่องจากว่าการที่ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนกรกฎติดตำแหน่งเป็นนิจ จุดต่ำต้อยด้อยค่าของดวงชะตา มันก็จะทำให้ตัวของคุณนั้นนะครับ จะหยิบจับหรือทำอะไรแล้ว มักจะไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายอยู่ได้ตลอดเลยทีเดียว แต่พอข้ามภพเรือนไปแบบนี้ มันก็จะช่วยขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณคล่องตัวมากขึ้น ดีขึ้น สำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าจะโคจรยังอยู่ในเส้นทางของการพักองศาก็ตาม เรียกได้ว่าอุปสรรคยังเกิดเป็นช่วงๆ ยังเกิดเป็นพักๆ แต่อย่างน้อยๆ ภาวะจิตใจของคุณก็ยังพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันขึ้นมากกว่าเดิม หรือนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของอุปสรรคต่างๆ ก็น้อยขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ดาวอังคารเดินเสียหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเฝ้ารอหน่อยนะครับ เพราะจุดอังคารเองยังคงพักองศาอยู่อย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้ชาวราศีของเมษนะครับ อาจจะมีอิทธิพลของการที่เรียกว่าชีวิตติดติดขัดขัด หรือเรียกว่าชีวิตขยับเขยื้อนไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวเสาร์ การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของภพลาภะ เท่ากับว่าเรื่องการงานของคุณยังคงขับเคลื่อนได้ดีอยู่ แต่เนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวเสาร์ของคุณเจอกับความกดดันจากดาวศุกร์เข้ามาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ เท่ากับว่านะครับดาวศุกร์ที่อยู่เคียงข้างกับดาวเสาร์มันก็จะส่งผลลัพธ์ที่จะเป็นคู่ศัตรูกัน มันก็เลยจะมีจุดของการที่เรียกว่าติดขัดในเรื่องธุรกิจการงานสักหน่อย จะมักเจอกับการแข่งขันในเรื่องการงานที่สูงขึ้น หรืออุปสรรคต่างๆค่อนข้างที่จะทำให้คุณดูวุ่นวายเลยทีเดียว แต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าดาวพระอาทิตย์เองยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ โคจรก็ไปสู่ในเรือนของราศีธนูแบบนี้ ซึ่งถือว่านะครับยังช่วยตัวคุณของคุณได้อยู่ มันก็เลยทำให้พลังงานของดาวอาทิตย์ยังคงขับเคลื่อนได้ดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของคุณนั้นนะครับก็ถือว่ายังคงที่จะสามารถเอาตัวรอดไปได้ จากในเรื่องการงานที่อาจจะดูติดติดขัดขัดหรือนะครับรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยก็ยังดีครับที่เรียกว่าดาวกัมมะหรือการงานของคุณนั้นยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะและแถมอยู่ในเรือนของคู่มิตรกันอย่างราหูแบบนี้มันก็ยังเป็นจุดของการเกื้อกูลกันอยู่เพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่ายังอยู่บ้านของเพื่อนนั่นเองยังก็ได้รับการ support อยู่ทำให้อุปสรรคต่างๆก็ยังเอาตัวรอดไปได้อยู่นั่นเองครับเกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมเรียกได้ว่าดาวศุกร์ของคุณณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชมันก็มีกำลังในการขับเคลื่อนได้ดีอยู่และแถมนะครับราศีกุมตรงนี้ก็ยังเป็นเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภอยู่นั่นเองฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของโชคลาภแบบนี้ และก็เป็นดาวการเงินแบบนี้เท่ากับว่านะครับชาวราศีเมษเองยังมีรูปแบบของการลุ้นได้เกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินรายได้เยอะเงินรายได้มากกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีอยู่แต่โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จที่ได้นั้นนะครับมักจะต้องเกิดอุปสรรคปัญหาหรือการแข่งขันเกิดขึ้นให้คุณต้องฝ่าฟันอยู่ตลอดเช่นเดียวกันก็เหมือนที่บอกไปแหละครับว่าชีวิตของคุณยังไม่ง่ายนั่นเองมันยังมีจุดของการที่ต้องเกิดอุปสรรคได้อยู่เรื่อยๆเป็นพักๆกันเลยทีเดียวยิ่งนะครับมาเจอกับดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันแบบนี้ทุกอย่างของคุณนั้นถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีครับเพราะว่าศุกร์ได้ตำแหน่งที่แข็งแรงคืออุจจาวิราชและโคจรก็ไปอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ก็จริงแต่นั่นแหละครับเจอกับการปะทะกับคู่อริอย่างดาวเสาร์แบบนี้มันก็เป็นจุดของการที่เรียกว่ายังเจอกับในลักษณะที่เรียกว่าทุกขลาภเกิดขึ้นก่อนต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องราวของการเหนื่อยก่อนยากก่อนหรือเสียหายก่อนและหลังจากนั้นจึงได้โชคลาภตามมากับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยๆนะครับในเรื่องราวของการขอความช่วยเหลือด้านการเงินในเรื่องราวของการที่ขอยื่นหรือนะครับขอในการที่จะขอวงเงินเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถมีความสำเร็จกับคุณได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะลาภะคือเรือนของความช่วยเหลือนั่นเองนอกจากนั้นนะครับยังมีดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณอีกด้วยมันก็เท่ากับว่านะครับดาวพฤหัสก็ยังให้คุณแก่ดวงชะตาในการที่จะส่งมอบในเรื่องสิ่งดีๆให้แก่การเงินของคุณได้อยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันทำให้การเงินของคุณอาจจะเจอกับจุดติดติดขัดขัดบ้างก็จริงแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นจุดติดขัดอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็ผ่านไปได้หมดนั่นเองครับหรือท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขและก็จบมันไปได้เช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณก็คือดาวศุกร์เช่นเดียวกันนะครับกับดาวการเงิน ดาวศุกร์จะเป็นตัวแทนของสองภพเรือน ก็คือภพเรือนของกดุมภะและก็ภพเรือนของปัตตนิ หรือเรือนคู่ครองนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกุมตรงนี้เท่ากับว่าตัวของคุณนั้นนะครับอาจจะได้พบเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเจออุปสรรคภาระปัญหาต่างๆ ความกดดันนะครับเกี่ยวกับคู่ครองเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ เพราะเนื่องจากว่าอยู่เคียงข้างกับดาวพระเสาร์นั่นเอง ฉะนั้นการที่ดาวเสาร์อยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ตรงนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของการอึดอัด กดดัน บีบคั้น ให้ในเรื่องราวของคู่ครองของคุณนั้นนะครับ มักจะเกิดในเรื่องราวของปัญหาต่างๆ เกิดขึ้น มีความขัดแย้งกัน พูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่อง และก็มักจะมีเรื่องราวของการนอยๆกันเกิดขึ้น น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะครับ ชีวิตรักมักจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่าดาวพระเกตเองนะครับก็ยังอยู่ในเรือนของปัตตนิหรือเรือนคู่ครองคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่ดาวเกตนะครับไปอยู่ในเรือนคู่ พระเกตเองก็จะเป็นลักษณะของการคิดเยอะคิดมาก ค่อนข้างมีจิตใจของความเซนซิทีฟอยู่แล้ว พอไปเพ่งเล็งกับลัคนาแบบนี้ ก็เท่ากับว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก หรือในเรื่องราวของชีวิตคู่นั่นเอง ก็เฝ้ารอหน่อยนะครับ ช่วงจังหวะของพระเกต แล้วก็ดาวศุกร์โคจรกับคู่ศัตรูตรงนี้ อาจจะทำให้คุณอึดอัดกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับความรัก รักมักจะไม่ค่อยลงรอย ไม่ค่อยลงตัวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของคนโสดก็ไม่ต้องคาดหวังกันเลยทีเดียวล่ะครับ แต่นะครับดาวเกตจะมีการโยกย้ายเรือนเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคม ในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเมื่อดาวเกตทำการโยกย้ายแล้ว เรื่องราวความรักก็เริ่มดีขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม เช่นเดียวกันครับกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักของคุณ ก็จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนทำให้ดาวศุกร์ของคุณหรือว่าดาวคู่ครองคุณนั้นหลบหนีจากดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นคู่อริศัตรูลงมาได้แล้วเรียบร้อยนั่นเอง มันก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณนั้นปัญหาลดน้อยลง แต่เนื่องจากว่านะครับพอเข้าไปสู่ในวินาศปั๊บมันก็จะเป็นลักษณะของการห่างเหินกับคู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งประทะกับราหูด้วยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูคลุมเครือ หรือไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ฉะนั้นคนโสดนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ หรือปัญหาที่อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณอาจจะได้เจอกับคนที่ไม่ค่อยจริงใจกับคุณสักเท่าไหร่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าชีวิตอาจจะดีขึ้นเกี่ยวกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่คนโสดก็ถือว่ายังไม่ได้เจอจุดที่ดีเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษสำหรับในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ของคุณนั้น อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการที่คุณจะต้องเจอกับอุปสรรคภาระปัญหาต่างๆ ที่จะรุมเร้าคุณเข้ามาให้คุณต้องเจอเกี่ยวกับภาระปัญหาให้คุณต้องแก้ไขได้ตลอดแทบทั้งเดือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่สุดท้ายก็แก้กันได้แล้วครับ เพราะมันก็ยังมีดาวตัวช่วยอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจการงาน และก็ในเรื่องของการเงินนะครับ ที่ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้ ส่วนความรักก็อาจจะดูอืดๆจืดๆจางๆหรือนะครับความรักก็อาจจะมีปัญหากันหน่อยฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีเมษอาจจะเป็นเดือนที่ดูวุ่นวายหน่อยอาจจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณเองอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่แต่นะครับอย่างน้อยๆปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนักสุดท้ายคุณก็แก้มันไปได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะครับสำหรับในเดือนนี้ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ